สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตั๊ก บงกชดีใจที่สุดได้เจอเต้ปิติศักดิ์คู่ขวัญจากไอ้ฟักในวันที่ลูกได้เรียนห้องเดียวกัน เป็นคู่ขวัญจากภาพยนตร์ชื่อดังไอ้ฟักที่ฉายเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วสำหรับเต้ปิติศักดิ์ เยาวนานนท์และตั๊ก บงกชคงมาลัยจนหลายคนพูดถึงและชื่นชมในความสามารถและฝีมือทางการแสดงที่ดีเยี่ยมมาแล้วล่าสุดทั้งคู่ก็มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งในสถานะที่เปลี่ยนไปเมื่อทั้งคู่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์และลูกชายวัยกำลังน่ารักโดยตั๊กได้เป็นคุณแม่ของน้องข้าวหอมและเต้ก็เป็นคุณพ่อของน้องชีตาโดยเด็กน้อยทั้งสองคนได้เข้าเรียนโรงเรียนเดียวกันและได้อยู่ห้องเดียวกันอีกด้วยโดยตั๊กรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอกับนักแสดงคู่ขวัญเธอได้เขียนข้อความบรรยายไว้ว่าแม่ๆของลูกๆโรงเรียนสาธิตสมทรงกับฟักลูกมาอยู่โรงเรียนเดียวกันดีใจค่ะเล่นหนังด้วยกันตั้งแต่เด็กตอนนี้มีลูกกันหมดแล้วมาเจอกันแถมลูกๆก็อยู่ห้องเดียวกันอีกดีใจมากค่ะ หลังจากที่ตั๊กโพสต์ภาพพร้อมข้อความดังกล่าวไปแล้วทำให้แฟนๆที่ติดตามเธอก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายโดยส่วนใหญ่บอกว่าเมื่อเห็นภาพของทั้งคู่ทำให้นึกถึงความทรงจำเมื่อครั้งที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องดังซึ่งทั้งคู่ก็ทำได้ดีมากและทำเอาคนดูเสียน้ำตามาแล้วการมาเจอกันอีกครั้งของเต้และตั๊กก็นับเป็นการย้อนความทรงจำที่ดีเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ